You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้วเหมือนเดิมครับ Hiano อยู่เกมสล็อตออนไลน์นะครับผมของทางค่าย pg นะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Rooster Rumble นะครับผมหรือว่าเกมไก่ชนนั่นเองนะก็มา เช้านี้เรามา test ไก่ชนดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่า จะแตกให้หรือเปล่านะ ก็ช่วงนี้ตันๆนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรขอจัดที่เกมใหม่ยาวๆเลยแล้วกันนะคนดูนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับผมกับเกมไก่ชนนะ ก็ เกมนี้ค่อนข้างที่จะ ถอนหายใจเลยนะสำหรับสำหรับเฮียนะ มาครับมีทุนอยู่ หนึ่งพันสามสิบ บาทนะมา เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องกันก่อนละกันนะครับผมที่เบทห้าบาทนะสักสิบรอบนะคุณดูนะ เฮ้ย เชิงไหลวะคนดูเอ้ย เชิงไหลอยู่นะคนดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรือว่าจะ แอดไลน์ขอเข้ามาหลังไมค์ก็ได้นะครับผม แอท เอช ไอ เอ เอ็น โอ แปด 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 นะครับผมมีแอดนำหน้าเป็นไลน์ส่วนตัวของเฮียเองนะ ก็เชิญเงียบๆนะ มา เบสสิบ มาลองเบสสิบแล้วกันนะ ถ้าเกมนี้มีมี มีซื้อ free spin ผมว่าน่าจะสนุกอยู่นะ เพราะ มันแบบเวลามันติด combo วาย มันมีวายมาแล้ววายมันสวยมากเลยอะ โอ้โหดอกนี้ สัญลักษณ์สัญลักษณ์การต่อของไก่ชนเฮียไม่ค่อยรู้นะว่าคืออะไร ไอ้สามนิ้วนี่จะต่อน่าจะต่อสามสองหรือเปล่าวะ <laughs> ใครรู้ก็จะคอมเมนต์บอกเฮียด้วยนะครับผม ไอ้แล้วไอ้ไอ้ถือตัง นี่ถือใบม่วงๆนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห เอาหน่อยไก่ชนลูกพ่อเออดอกนี้อู้ร้อยแปดสิบเจ็ด อู้โอ้ฟรีไม่ลงว่ะ เสียดายจัดเลย คิดแล้วเครียด เกมนี้คือเคยคือผมไม่เคยเล่นเลยนะ เคยรีวิวตอนที่เกมมาใหม่ๆอยู่ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่สองหรือเปล่าผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นครั้งที่สองนะ เพราะปกติผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมจะเป็นเล่นเกมพวกเกมเก่าๆมากกว่านะ พวกปาจงเวพวกนั้นอุ้ย What? เข้าเฉยคนดูมาเฉยๆเลยว่ะ มาแบบงงๆ มาแบบงงๆ มาครับแปดรอบหมุนนะ สำหรับไก่ชนนะครับ จะรอดหรือเปล่านะ หรือว่าจะเกลือ อุ้ย เนี่ยชอบวายมันมากเลยนะ ชอบวายมันติดห้ารอบมากเลย เออ ดอกแรกไปว่ะ ดอกสองไปว่ะ ได้คูณก็ยังดี ดอกสามไปว่ะ ดอกสี่ โอ้โห โอ้โห อย่าว่าว อย่าว่าว เสียโอกาส อย่าว่าว เออ ไปดี โอ้โห คูณขึ้น ขึ้นทีละสองว่ะคนดู อุ้ย ผมเพิ่งสังเกต เออ ดอกนี้พันสองแปดสิบ เย็ดเค เอ้ย ดอกนี้ไปอีกสองร้อยสี่สิบ โอ้โห อืม พันห้าว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาดู เอาเรื่องอยู่นะ นี่ผมปั่นไปไม่กี่รอบเองนะคุณดูนะ เอ้ย ดอกนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ไปอีกดอก ไปอีกดอก ไปอีก ไปอีกดอก ไปอีกไหม โอ้โห สุดว่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ อืม อืม ตีกันให้ตาแตกไปเลยนะคุณดูนะ โอ้โห อย่าว่าว อย่าว่าว รอบสุดท้ายยังไง เออ ไปอีก ไปอีก สามนิ้วแถวแรก โอ้โห แม่งถ้าอันนี้มานะ ผมบอกเลยนะ ถ้าอีก สามนิ้วมานะ อื้อหือ ก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ถือว่าไม่เกลือนะผม แล้วก็ พอดีกว่านะคนดูนะ มัน มันแตกมาแล้วนะ ผมไม่อยากฝืนเล่นไปนะ เดี๋ยวมันจะหมดดิเปล่าๆนะคุณดูนะ ก็คนดู คนดูบางท่านก็อาจเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะ แบบมาแล้วแบบไม่รู้จักพอประมาณนี้นะ โลภง่ายๆเลยคือโลภนะ เล่นไปต่อมันหมดนะครับผมก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับ เฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับผม วันนี้เฮียโนต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย